สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับแสงอีกแล้วนะวันนี้เนี่ยจะมาทำการแยกกอบอนสีนะคะ อันนี้เป็น พันธุ์อีเหนาเนาะ นี่แต่ว่าเป็นอีเหนาที่ เขียวมากๆเลย <laughs> เขียวมากๆเลยนะคะ คืออยู่ในร่มนะ ตอนนี้ก็จะทำการขยายกอเพราะว่าเขาเยอะมากๆนะคะ อยู่ในกระถางเขาเริ่มแคบแล้วนะ นี่แล้วก็นี่มีเห็นไหมกำลังแทงหลอดเนาะ เดี๋ยวแสงขอทำการแยกกอก่อนนะแล้วก็ เดี๋ยวจะมาทำการปลูกลงดินกันเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆนี่ก็คือ ที่แสงทำการเอาดินออกประมาณหนึ่งแล้วนะ เพื่อนๆในเวลาเอาดินออกเนี่ยต้องระวังพวกเขี้ยวพวก ต้นอ่อนพวกหลอดอะไรต่างๆของเขานะที่แทงมา แล้วก็ เดี๋ยวแสงจะ พยายามนะคะ แบ่งเขานะคะ ตอนนี้ก็เอาดินออกได้ประมาณหนึ่งแล้วนะ เพราะว่า นี่ ทำอย่างนี้นะคะ ค่อยๆค่อยๆนะคะนี่อู้ได้ เขาจะมีแบบว่า เสียงแบบนี่ ระวังนะคะ ค่อยๆนี่ นี่ อู้หัวใหญ่นะคะนี่ เดี๋ยวแสงขอวางกับแป๊บนึงนะอึบนี่ได้แล้ว นี่ ต้นใหญ่มากๆเลยค่ะเลี้ยงไว้ในร่ม นี่นะ นี่ อันนี้ก็คือแผลเขานะแผลเขาคือก็ปล่อยได้เลย หรือเพื่อนๆเอาปูนแดงมาทาก็ได้ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวแสงก็จะ แยกต่อนะ นี่นะคะนี่ก็คือต้นที่ แสงทำการแบ่งมาแล้วนะคะ ก็คือ ใหญ่มากนี่นึกว่าขาเลยนะคะ หัวเขาเนี่ย อันนี้ก็เป็นแบบนี้นะ ที่แสงแบ่งแบบนี้ แล้ว ก็คือแบบว่าอยากให้เขาเป็นง่าย ๆนะคะ เวลาแบ่งกอเนี่ย เพื่อนๆพยายามเอารากไว้ให้เยอะๆนะคะ เพราะว่าเขาจะฟื้นตัวได้เร็วมากๆ เหมือนไม่เคยแยกมาเลยอะ่ะ คือวิธีการนี้แผลก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะ ถ้าเพื่อนๆดูแลเรื่องแดดเรื่องน้ำดีเนี่ย ก็จะไม่มีอะไรแต่แสงไม่กล้าเด็ด ไม่กล้าแยก ต้นเล็กเขานะเนี่ย ต้นเล็กๆเนี่ยแสงไม่กล้าแยกนะคะ เนี่ย ไม่กล้าแยกเลยนะคะนี่การที่ไว้รากเยอะนะคะ เขาจะ เป็นไวนะติดไวนะคะ ไม่เฉาไม่ช้ำเนาะ แล้วก็ต้นนี้นะคะอันนี้เป็นแบบใบใหญ่มากๆนะคะ สีเขียวเนาะไม่ใช่สีเขียวสิเป็นอีเหนาที่เป็นสีเขียว <laughs> สีเขียวจะเยอะนะ เพราะว่าอยู่ในร่มนะคะ อยู่ในร่มส่วนใหญ่นะ นี่นะคะยังไงเนี่ย แล้วก็ อันนี้นะคะคือดิน ที่ใช้ในการปลูกนะคะ ก็มี เป็นดินที่ ผสมนะคะ ใบมะขามนะคะ แล้วก็ เปลือกถั่วเขียวนะคะ เปลือกถั่วเขียวใบมะขามแล้วก็ดินปลูกนะคะ แล้วก็ดินบ้านๆดินอะไรก็ได้มาผสมกันนะคะ นี่ก็จะได้เป็นดินปลูกที่ร่วนซุยนะคะ แล้วก็งามมากๆเลยนะ ต้นจะสูงใหญ่นะ นี่แสงจะให้ดูความแบบ เนี่ยเห็นปะ คือแบบ เขาสูงมาก คือสูงมากๆเลยแหละ นะคะ สูงมากแต่กอเร็วนะ ยังไงเนี่ยวันนี้แสงก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปแสงจนจบแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แสงเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ